พระอาจารย์ครับทำไมเราต้องฝึกสติครับ
ถ้าเราไม่ฝึกสติใช่ไหม
ครับ
เราก็จะตกเป็นทาสของสัญชาตญาณไง คือคนเรานะมันมีพัฒนาการหลายขั้น ขั้นแรกสุดคือพัฒนาการระดับสัญชาตญาณถ้าคุณไม่ฝึกสติคุณก็จะใช้ชีวิตในระดับสัญชาตญาณ โลภเกิดขึ้นมาก็ตามมันไปโกรธเกิดขึ้นมาก็ตามมันไปหลงเกิดขึ้นมาก็ตามมันไปอิจฉาเกิดขึ้นมาก็ตามมันไป คุณจะไม่ต่างอะไรกับสัตว์เพราะคุณมีพัฒนาการในระดับสัญชาตญาณ แต่ว่าถ้าเราฝึกสตินะเราจะก้าวขึ้นมาจากการใช้ชีวิตโดยมีสัญชาตญาณเป็นตัวนำใช่ไหมเราก็จะมีปัญญาเป็นตัวนำคนมีสติจะเป็นคนรู้ว่าอะไรควร อะไรไม่ควร อะไรได้อะไรไม่ได้อะไรมีประโยชน์อะไรมีโทษ อะไรเป็นสิ่งที่ เหมาะกับกาลเทศะและอะไรไม่เหมาะกับกาลเทศะอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดจะไปข้างหน้าได้แค่ไหนจะถอยหลังได้เพียงใดคนมีสติจะรู้จักสิ่งที่เรียกกันว่าความเหมาะความควร จะไม่เป็นคนล้นเกินไปจะไม่ขวาสุดจะไม่ซ้ายสุดจะไม่บนสุดจะไม่ล่างสุดพูดง่ายว่าพอเรามีสติแล้วเนี่ยเราไม่สุดโต่ง
ครับ
เห็นไหมสติจะทำหน้าที่จัดปรับให้ชีวิตเกิดสมดุลนั้นโอกาสที่เราจะคิดคิด ไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีมันก็มีน้อยกว่าคนทั่วไป และสามถ้าเรามีสติอยู่เสมอ เราจะเป็นฝ่ายเลือกใช้ชีวิตอย่างเป็นนายของสถานการณ์ใครมากระตุ้นเราให้โลภให้โกรธให้หลงเราก็ไม่วิ่งตามเห็นไหมคนมีสติจะเป็นฝ่ายเลือกใช้ชีวิตเขาจะมีชีวิตที่เหนือระดับคือไม่ถูกกระตุ้นเร้าเย้าหลอกด้วยโลภด้วยโกรธด้วยหลงแต่เขาจะอยู่เหนือระดับกว่าคนทั่วไปคือคนทั่วไปโดนกระตุ้นให้โกรธก็โกรธเลยโดนกระตุ้นให้โลภก็โลภเลยโดนกระตุ้นให้เกลียดก็เกลียดเลยแต่คนมีสติจะไม่ถูกกระตุ้นด้วยการวางเงื่อนไขแบบนั้นเขาจะมีชีวิตที่เหนือระดับคืออยู่เหนือสถานการณ์อยู่เหนือการกระตุ้นอยู่เหนือการวางเงื่อนไขของคนอื่นเขาจะเป็นฝ่ายเลือกใช้ชีวิตไม่ใช่ถูกชีวิตใช้ เห็นหรือยังว่าการมีสติมีคุณค่าเพียงไร
ครับ